ครับ
ก็สามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
วอของผมครับ
ใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมมั่ง
ก็มีหานพล แล้วก็แสนคม แล้วก็มังเจเล แล้วก็มวยใหญ่ๆครับ
ก็พวกในค่ายเนาะช่วยๆกันใช่ไหม
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบเจ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักเราปล่อยมามากี่กิโลครับ
หกสิบห้าได้ครับ
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอเพชรสมหวัง
ครับผม
อืมเลยเคยเจอเขาไหม
ยังครับ
อันนี้ไฟต์แรกเลย แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ครับผม ก็ทวนมาอยู่ครับ
อืมเขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ก็น่าจะเข่าแข้งซ้ายครับ
อืมแล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็เทรนเนอร์วางเกมไว้ให้แล้วครับ
อืมก็คือไปตามสไตล์เนาะแล้วพี่รุ่นพี่บอกไงเราก็ไปอย่างนั้น
ครับผม ครับ
อืมอย่างล่าสุดนี่เราต่อยไว้ที่
รังสิตครับ
รังสิตเนอะวันนั้นศึกของ
เสี่ยโบ๊ทครับ
อ๋อวันนั้นเป็นไงผลเป็นไง
แพ้ครับ แพ้เพชรเก่ง
แพ้เพชรเก่งวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสามสิบกว่า
แล้ววันนี้
ร้อยสามสอง
เรื่องน้ำหนักมาเช้ามาเกินอยู่เท่าไหร่
จุดห้า
เกินจุดห้านี่ก็ผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
คือไม่มีปัญหาเนาะสบายสบาย
ครับ
ใช่ไหม
ครับผม
อ่ะเราไฟต์นี้เราคุมมาประมาณกี่กิโลคุมน้ำหนักมา
สี่ห้าโลได้ครับ
สี่ห้าโลได้เนาะแล้วเราต่อยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
เป็น เป็นร้อยได้ครับ
เป็นร้อยได้แล้วเนาะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็วันนี้เต็มที่ครับ เชิญชาวพี่น้องกรุงเทพครับ มาเชียร์กันเยอะๆครับ
มามาเชียร์เราเลยเนาะไฟต์นี้เกิดไม่เกิด
ครับผม เกิดครับ
ต้องเกิดนะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับผม